พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง
ใจพยาบาทของเรา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสองซามูเอลที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับเราจะเห็นภาพของการที่โยอาบซึ่งเป็นพี่ชายของอาสาเฮลที่ถูกอับเนอร์ฆ่าในสนามรบนะครับโยอาบได้วางแผนฆ่าอับเนอร์เพื่อเป็นการแก้แค้นที่ฆ่าน้องชายของเขานะครับในมุมมองของความเป็นคนที่มีหัวใจนะครับเราก็เข้าใจถึงความชอบธรรมของโยอาบที่จะแก้แค้นผู้ที่ฆ่าน้องชายของตนนะครับแต่ในการนี้ดาวิดไม่เห็นชอบในการกระทำของโยอาบแต่อย่างใดนะครับมิหนำซ้ำเรายังเห็นว่าดาวิดได้วิงวอนพระเจ้าให้สาปแช่งตระกูลของโยอาบให้พบแต่สิ่งที่เลวร้ายมากมายเลยทีเดียวเพราะไปฆ่าอับเนอร์นะครับแม้เราจะไม่เห็นด้วยกับมุมมองต่างๆในพระธรรมของพระเจ้าวันนี้แม้เราจะไม่เข้าใจหรืออาจจะเข้าใจยากแต่ขอให้เรารับรู้ว่าพระประสงค์ของพระเจ้านั้นต้องการให้เราให้อภัยและให้การแก้แค้นทั้งหมดนั้นเป็นของพระเจ้านะครับเราไม่ใช่เป็นพระเจ้าตัดสินและทำการแก้แค้นด้วยตัวเราเองนะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้า ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังกันในตอนนี้เลยนะครับ อยู่ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สามข้อหกถึงข้อสามสิบเก้า พระธรรมสองซามูเอลบทที่สามข้อหกถึงข้อสามสิบเก้ามีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ต่อมาเมื่อมีการต่อสู้ระหว่างฝ่ายของซาอูลกับฝ่ายของดาวิดนั้น อับเนอร์ได้ทำตัวให้มั่นคงขึ้นในฝ่ายของซาอูล ซาอูลนั้นมีนางสนมคนหนึ่งชื่อริสปาบุตรีของไอยาและอิชโบเชตจึงตรัสกับอับเนอร์ว่า ทำไมท่านจึงเข้าหานางสนมของเสด็จพ่อของเรา อับเนอร์ก็โกรธมากเพราะถ้อยคำของอิชโบเชตจึงทูลว่า ข้าพระบาทเป็นหัวสุนัขของยูดาห์หรือ ทุกวันนี้ข้าพระบาทได้สำแดงความจงรักภักดีต่อพงศ์พันธุ์ของซาอูลเสด็จพ่อของฝ่าพระบาทและต่อพี่น้องและต่อมิตรสหายของเสด็จพ่อของฝ่าพระบาทไม่ได้มอบฝ่าพระบาทไว้ในมือของดาวิด วันนี้ฝ่าพระบาทยังกล่าวหาข้าพระบาทด้วยเรื่องผู้หญิงคนนี้ ขอพระเจ้าทรงลงโทษอับเนอร์และขอทรงเพิ่มโทษนั้น ถ้าข้าพระบาทจะไม่ทำเพื่อดาวิดดังที่พระยาเวทรงปฏิญาณไว้ต่อท่านแล้ว คือข้าพระบาทจะย้ายราชอาณาจักรจากพงศ์พันธุ์ของซาอูลและสถาปนาบัลลังก์ของดาวิดเหนืออิสราเอลและเหนือยูดาห์ตั้งแต่ดานถึงเบเออเชบา และอิชโบเชตก็ไม่สามารถตอบกลับอับเนอร์แม้แต่คำเดียวเพราะพระองค์ทรงกลัวอับเนอร์ อับเนอร์ก็ส่งพวกผู้สื่อสารแทนตนไปยังดาวิดทูลว่า แผ่นดินนี้เป็นของใคร และทูลอีกว่า ขอทรงทำพันธสัญญากับข้าพระบาท และดูเถิดมือของข้าพระบาทจะอยู่ฝ่ายฝ่าพระบาทเพื่อนำอิสราเอลทั้งสิ้นหันกลับมาอยู่ฝ่ายฝ่าพระบาท ดาวิดตรัสว่า ดีแล้ว เราจะทำพันธสัญญากับท่าน แต่เราขอจากท่านสักอย่างหนึ่งคือว่า ท่านอย่ามาพบเราเว้นแต่ว่าท่านนำมีคาลราชธิดาของซาอูลมาด้วยเมื่อท่านมาพบเรา แล้วดาวิดก็ส่งพวกผู้สื่อสารไปยังอิชโบเชตราชโอรสของซาอูลว่า จงมอบมีคาลภรรยาของข้าพเจ้าแก่ข้าพเจ้า ผู้ซึ่งข้าพเจ้ามั่นไว้ด้วยหนังปลายองคชาตของพวกฟิลิสเตียหนึ่งร้อยชิ้น อิชโบเชตจึงทรงส่งคนไปพามีคาลมาจากสามีของเธอคือปันทีเอลบุตรชายของลาอิด แต่สามีของเธอก็เดินไปกับเธอร้องไห้ตามเธอไปจนถึงตำบลบาฮูริม แล้วอับเนอร์จึงบอกเขาว่าจงกลับไปและเขาก็กลับไป อับเนอร์จึงปรึกษากับพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลว่า ก่อนหน้านี้พวกท่านปรารถนาให้ดาวิดเป็นกษัตริย์เหนือพวกท่าน บัดนี้จงทำดังนั้นเพราะพระยาเวห์ตรัสกับดาวิดว่า เราจะช่วยกู้อิสราเอลประชากรของเราด้วยมือของดาวิดผู้รับใช้ของเรา จากมือของพวกฟิลิสเตีย และจากมือศัตรูทั้งสิ้นของพวกเขา อับเนอร์ก็พูดกับคนเบนยามินด้วยและอับเนอร์ก็ไปทูลดาวิดที่เมืองเฮโบรนถึงทุกสิ่งที่อิสราเอลและพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของเบนยามินเห็นดีที่จะทำ อับเนอร์จึงมาเฝ้าดาวิดที่เมืองเฮโบรนพร้อมกับคนอีกยี่สิบคน ดาวิดทรงจัดการเลี้ยงอับเนอร์กับคนที่อยู่กับท่าน และอับเนอร์ทูลดาวิดว่า ข้าพระบาทจะลุกขึ้นกลับไป และจะรวบรวมคนอิสราเอลทั้งสิ้นมายังพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทเพื่อพวกเขาจะทำพันธสัญญากับฝ่าพระบาท และเพื่อฝ่าพระบาทจะทรงครอบครองทั้งหมดตามชอบพระทัยของฝ่าพระบาท ดาวิดก็ทรงส่งอับเนอร์กลับไปและเขาก็ไปโดยสวัสดิภาพ โยอาบฆ่าอับเนอร์ ขณะนั้นทหารของดาวิดกับโยอาบกลับมาจากการไปปล้นและนำสิ่งของที่ยึดได้มากมายมาด้วย แต่อับเนอร์ไม่ได้อยู่กับดาวิดที่เฮโบรนแล้วเพราะพระองค์ทรงส่งท่านกลับไป และท่านก็ไปโดยสวัสดิภาพ เมื่อโยอาบกับกองทัพทั้งสิ้นที่อยู่กับท่านมาถึง ก็มีคนบอกโยอาบว่าอับเนอร์บุตรเนอร์มาเฝ้าพระราชาและพระองค์ทรงส่งเขากลับไป เขาก็กลับไปโดยสวัสดิภาพ แล้วโยอาบเข้าไปเฝ้าพระราชาทูลว่า ฝ่าพระบาททรงทำอะไร ดูเถิดอับเนอร์มาเฝ้าฝ่าพระบาท ทำไมฝ่าพระบาททรงส่งเขาไปอย่างนี้เขาก็หนีไปแล้วจริงๆ ฝ่าพระบาททรงทราบแล้วว่า อับเนอร์บุตรเนอร์มาเพื่อล่อลวงฝ่าพระบาท และเพื่อทราบถึงการเสด็จเข้าออกของฝ่าพระบาทและเพื่อทราบทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝ่าพระบาททรงทำ เมื่อโยอาบออกมาจากการเข้าเฝ้าดาวิด จึงส่งพวกสื่อสารไปตามอับเนอร์ พวกเขาก็นำท่านกลับมาอย่างที่ขังน้ำชื่อสีราแต่ดาวิดไม่ทรงทราบ และเมื่ออับเนอร์มาถึงเฮโบรนแล้ว โยอาบก็พาท่านหลบเข้าไปที่กลางประตูเมืองเพื่อจะพูดกับท่านตามลำพังและโยอาบแทงท้องของท่านเสียที่นั่นท่านก็ตาย โยอาบแก้แค้นโลหิตของอาสาเฮลน้องชายของตน ภายหลังเมื่อดาวิดทรงทราบเรื่องนี้พระองค์ตรัสว่า ตัวเราและราชอาณาจักรของเราปราศจากความผิดสืบไปเป็นนิจเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ด้วยเรื่องโลหิตของอับเนอร์บุตรเนอร์ ขอให้โลหิตนั้นตกเหนือศีรษะของโยอาบและเหนือพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของบิดาเขา ขออย่าให้คนที่มีสิ่งไหลออกคนที่เป็นโรคเรื้อนคนพิการคนที่ถูกประหารด้วยดาบหรือคนที่ขาดอาหารขาดจากพงศ์พันธุ์ของโยอาบ ดังนี้โยอาบกับอาบีชัยน้องชายของเขาได้ฆ่าอับเนอร์เพราะอับเนอร์ได้ฆ่าอาสาเฮลน้องชายของพวกเขาในการรบที่กิเบโอน แล้วดาวิดก็ตรัสกับโยอาบและประชาชนทุกคนที่อยู่กับโยอาบว่า จงฉีกเสื้อผ้าของพวกท่านและเอาผ้ากระสอบคาดเอวไว้และจงไว้ทุกข์ให้อับเนอร์ พระราชาดาวิดเสด็จตามโลงศพอับเนอร์ไป พวกเขาก็ฝังศพอับเนอร์ไว้ที่เฮโบรนและพระราชาทรงกันแสงเสียงดังณที่ฝังศพของอับเนอร์และประชาชนทั้งปวงก็ร้องไห้ และพระราชาทรงคร่ำครวญด้วยเรื่องอับเนอร์ว่า ควรหรือที่อับเนอร์จะตายอย่างคนเขลา มือของท่านก็ไม่ได้ถูกมัด เท้าของท่านก็ไม่ได้ติดตรวนท่านล้มลงเหมือนอย่างคนล้มลงต่อหน้าคนชั่วร้าย และประชาชนทั้งปวงก็ร้องไห้ถึงอับเนอร์อีก แล้วประชาชนทั้งปวงก็มาทูลให้ดาวิดเสวยอาหารเมื่อเวลายังวันอยู่ แต่ดาวิดทรงปฏิญาณว่า ถ้าเราลิ้มรสขนมปังหรือสิ่งอื่นก่อนดวงอาทิตย์ตก ขอพระเจ้าทรงทำโทษเราและทรงเพิ่มโทษนั้น ประชาชนทั้งปวงสังเกตเห็นเช่นนั้นก็พอใจ ดังที่ประชาชนพอใจทุกสิ่งที่พระราชาทรงทำ ประชาชนทั้งสิ้นและอิสราเอลทั้งปวงจึงรู้ในวันนั้นว่า พระราชาไม่มีส่วนในการฆ่าอับเนอร์บุตรเนอร์ พระราชาตรัสกับพวกมหาดเล็กของพระองค์ว่า พวกท่านไม่ทราบหรือว่าวันนี้เจ้านายและคนที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งล้มลงในอิสราเอล แม้เราได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์แล้ว เราก็อ่อนกำลังในวันนี้ ชายเหล่านี้ซึ่งเป็นบุตรของนางเสรุยา แข็งกร้าวเกินไปสำหรับเรา ขอพระยาเวห์ทรงตอบสนองผู้ทำชั่วตามความชั่วของเขาเถิด จบพระธรรมสองซามูเอลบทที่สามข้อหกถึงข้อสามสิบเก้า คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ เริ่มด้วยเหตุการณ์ที่ กองกำลังของดาวิดและของพงศ์พันธุ์ซาอูลที่นำโดยอับเนอร์นั้นก็มีการสู้รบต่อกันมาเรื่อยๆนะครับและอับเนอร์ก็มีกำลังเข้มแข็งขึ้นและสิ่งหนึ่งที่อับเนอร์ได้กระทำนั้นก็คือได้รับเอานางริสปาสนมคนหนึ่งของซาอูลมาเป็นภรรยาของตนนะครับซึ่งอิชโบเชตทราบเรื่องนี้และเข้าใจความหมายดีเขาจึงตำหนิอับเนอร์นะครับดังนั้นอับเนอร์จึงมีความโกรธและตอบโต้โดยกล่าวว่าจะยกแผ่นดินของซาอูลให้กับดาวิด อับเนอร์ตั้งใจว่าจะช่วยสถาปนาบัลลังก์ของดาวิดให้ครอบครองเหนืออิสราเอลตั้งแต่เบเออร์เชบาจนถึงดาน เหตุการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ของอับเนอร์กับอิชโบเชตต้องขาดสะบั้นลงนะครับ ดังนั้นอับเนอร์จึงยื่นข้อเสนอให้กับดาวิดว่าท่านจะช่วยดาวิดให้ครอบครองอิสราเอลทั้งหมด แต่ดาวิดเรียกร้องให้อับเนอร์แสดงความสัตย์ซื่อของตนโดยนำเอามีคาลภรรยาที่แยกจากกันเป็นเวลานานมาคืนให้ตนด้วย หลังจากที่อับเนอร์ทำตามข้อเรียกร้องของดาวิดแล้วท่านก็ไปพบกับพวกผู้นำของอิสราเอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำเผ่าเบนยามินที่เป็นเผ่าของซาอูลเองและชักชวนพวกเขาให้ยอมอยู่ใต้การปกครองของดาวิดเพื่อประโยชน์สูงสุดของพวกเขาเอง การกระทำของอับเนอร์ครั้งนี้เป็นที่พอใจของดาวิดอย่างยิ่งแต่ก็เป็นการกระทำที่ขวางหูขวางตาของนักรบของดาวิด ผู้ที่มีความรู้สึกมากกว่าคนอื่นๆนั้นก็คือโยอาบเมื่อท่านเห็นดาวิดเลี้ยงฉลองอับเนอร์และรับข้อเสนอสันติภาพกับท่าน โยอาบจึงตำหนิดาวิดว่าหลงกลอับเนอร์ที่มีความประสงค์จะเข้ามาล้วงความลับของท่าน โยอาบจึงส่งคนให้ไปตามเรียกอับเนอร์กลับมาและพบกันที่บ่อน้ำสีรา เมื่อพบกันแล้วโยอาบแซงทำเป็นจะบอกความลับที่สำคัญแก่อับเนอร์และโดยไม่ทันระวังตัวอับเนอร์ก็ถูกดาบสั้นของโยอาบแทงตายอย่างเหี้ยมโหด การกระทำนี้เป็นการแก้แค้นส่วนตัวที่อับเนอร์ฆ่าอาสาเฮลน้องชายของตนตายในสงคราม เมื่อดาวิดทราบเรื่องนี้เข้าท่านไม่ได้ชื่นชมยินดีกับการกระทำของโยอาบเลยตรงกันข้ามท่านกลับสาปแช่งโยอาบและลูกหลานของเขา โยอาบฆ่าอับเนอร์ตายในเมืองเฮโบรนซึ่งเป็นเมืองลี้ภัยเมืองหนึ่งซึ่งการแก้แค้นเช่นนี้เป็นเรื่องที่ยอมให้เกิดขึ้นในเมืองลี้ภัยไม่ได้ ดาวิดจึงประกาศให้มีการไว้อาลัยอย่างเป็นทางการต่อการตายของอับเนอร์และฝังท่านไว้ในเมืองเฮโบรนอย่างสมเกียรติรวมทั้งแต่งบทเพลงคร่ำครวญให้ท่านด้วยโดยมีใจความว่าเป็นการตายที่น่าอับอายความรักและความรู้สึกอันอ่อนโยนและการให้อภัยของดาวิดที่เห็นได้ในที่นี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของท่านที่ไม่ค่อยพบในคนธรรมดาทั่วไปเท่าไหร่นักนะครับ และดาวิดยังสาบานตนอดอาหารในวันนั้นเพื่อแสดงให้เห็นความจริงใจของท่านและกล่าวว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอับเนอร์แล้วตัวดาวิดเองนั้นท่านมีความอ่อนแอ ถึงแม้ว่าท่านรู้ว่าโยอาบบุตรของนางเสรุยาต้องรับการลงโทษแต่ท่านก็ยังคิดไม่ออกว่าจะจัดการอย่างไรดีเพราะว่าโยอาบก็เป็นหลานของดาวิดเพราะว่าเป็นลูกของนางเสรุยาที่เป็นพี่น้องต่างบิดาของดาวิดด้วย คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่ได้อธิบายสรุปในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สามข้อหกถึงข้อสามสิบเก้ามาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้นะครับซึ่งมีใจความว่า อะไรคือความแตกต่างระหว่างการพิพากษาที่เป็นธรรมและการแก้แค้นที่ผิดบาป ดูเหมือนว่าดาวิดก็จะเข้าใจดีหลังจากโยอาบลอบโจมตีอับเนอร์ ดาวิดก็ไว้ทุกข์ให้แก่อับเนอร์ด้วยน้ำตาจากใจจริง ดาวิดไม่ยอมเสวยพระกระยาหารก่อนตะวันตกดินแม้ผู้คนจะสนับสนุนให้พระองค์เสวยพระกยาหารก็ตาม ดาวิดเห็นว่านี่เป็นการแก้แค้นซึ่งพระเจ้าจะทรงให้โยอาบและวงตระกูลของเขาต้องรับผลของการกระทำนี้อย่างแน่นอน โยอาบมีความร้อนรุ่มในใจต้องการแก้แค้นให้แก่การตายของน้องชาย เราคงต้องเป็นคนไร้หัวใจแน่หากเราไม่เข้าใจการตอบโต้ในวิถีทางของมนุษย์แบบนี้ คุณผู้ฟังครับแต่พระเจ้าทรงต้องการให้เราตอบสนองด้วยหัวใจแบบไหนกันเล่า พระเจ้าตรัสอย่างชัดเจนว่าการแก้แค้นเป็นของเรา ซึ่งอาจารย์เปาโลก็ยืนยันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งต่อผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสิบเก้า ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก็คือ ไม่ว่าเราจะมีความรู้สึกที่รุนแรงขนาดไหน และเรามีความชอบธรรมมากเพียงใด เราต้องไม่ลงมือแก้แค้นด้วยตัวเองแต่เราต้องวางภาระการแก้แค้นทั้งหมดไว้ที่พระเจ้า คุณผู้ฟังครับ เราอาจจะไม่ได้เผชิญกับสถานการณ์ในลักษณะเดียวกันกับที่โยอาบเผชิญนะครับแต่เราต้องเผชิญกับการทรยศการดูถูกการสูญเสียและความเจ็บปวด เราจะตอบสนองอย่างไร พระเยซูทรงแสดงให้เราเห็นวิธีที่ดีกว่านั่นก็คือ ทรงให้อภัยศัตรูของพระองค์พร้อมทั้งวางใจในความล้ำเลิศของพระบิดาให้ทรงตัดสินอย่างยุติธรรม คุณผู้ฟังครับการแก้แค้นคือความปรารถนาที่จะทำตัวเป็นพระเจ้ามากกว่าที่จะวางใจในพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับหากว่าเรามีความแค้นมีความเจ็บปวดในจิตใจกับคนบางคนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะโน้มน้าวเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราให้เรายอมให้อภัยด้วยความรักของพระเจ้าพระบิดาเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงยอมถ่อมพระองค์ลงให้คนบาปทั้งหลายประหารพระองค์ที่บนไม้กางเขนนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ฟ้า นองสายชนล้นปรี อัศนีโหมซ้ำพายุกระหน่ำตามมา สกุณาทลาลงรังมิคืนเยา โอ้ขวัญเจ้ากระเจิง เบิ่งไปไม่เห็นหนทาง นกเอ๋ยหนาวลมพรูพรางเปียกปอนอ้างว้างชีวิตน้อยช่างเดียวได้ คอยความตายความหวังมาลายหวังใครจะช่วยใครหรือจะอำนวยขอเชิญมาช่วยเมตตา หากเจอคนดีมีน้ำใจที่กรุณา เขาคงจะ นำพาเลี้ยงดูฟักฟูมอุ้มจูสุขสันต์ หากคนใจดำคงซ้ำเติมล้างพลานชีวัน เขาจะฆ่า จะแกล้งเจ้านั้นความหวังพลันสูญสิ้น เหมือนคนสัญจรมอนมิน หากสิ้นหวังพลันอย่าหันหน้ามุ่งไปสู่ทางมา พระเยซูทรงรักกันดูและคอยห่วงท่านนำพ้นจากบ่วงมารขอเชิญปวงท่านมอบใจ หากเจอคนดีมีน้ำใจที่กรุณา เขาคงจะ นำพาเลี้ยงดูฟักฟูมอุ้มจูสุขสันต์ หากคนใจดำคงซ้ำเติมล้างพลานชีวัน เขาจะฆ่า จะแกล้งเจ้านั้นความหวังพลันสูญสิ้น เหมือนคนสัญจรมอนมิน หากสิ้นหวังพลันอย่าหันหน้ามุ่งไปสู่ทางมา พระเยซูทรงรักกันดูและคอยห่วงท่านนำพ้นจากบ่วงมารขอเชิญปวงท่านมอบใจ